คุณทรงออยกำลังซื้อน้ำจ้า เราซื้อน้ำ2แพ็คแล้วก็ข้าวสารเอามาจากบ้าน พบกับแม่ผึ้ง108 Life ค่ะ วันนี้นะคะแม่ผึ้งจะพาเพื่อนๆไปที่บ้านสแกซำนะคะ หมู่3ตำบลสแกซำอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะคะแม่ผึ้งจะไปที่ บ้านที่ถูกไฟไหม้เมื่อ2วันที่แล้วนะคะแม่ผึ้งได้ข่าวจากเพื่อนนะคะ เพราะว่าเพื่อน ที่อยู่หมู่บ้านนั้นเป็นญาติพี่น้องกันกับ ครอบครัวที่ถูกไฟไหม้นะคะ เพื่อนได้โทรมาหาแม่ผึ้งเนาะแจ้งข่าวว่าบ้านพี่สาวถูกไฟไหม้ซึ่งก็อยากให้แม่ผึ้งไปช่วยถ่ายทำคลิป เพื่อที่จะกระจายข่าวนะคะแม่ผึ้งจะนำคลิปไปลงตามเพจ Facebook แล้วก็ในช่อง YouTube นะ เผื่อว่า จะมีผู้มีจิตศรัทธานะคะ จะร่วมบริจาคสมทบทุนสร้างบ้านหลังใหม่ให้กับพี่สาวนะคะ ก็ เป็นพี่สาวของเพื่อนแม่ผึ้งนะ ซึ่งเราสนิทกันนะคะที่แม่ผึ้งมาจากงานน้ำมันแล้ว ก็จะแวะไปเยี่ยมพี่สาวของเพื่อนแล้วก็ไปหาเพื่อนเนาะเพื่อนรออยู่นะคะ เราจะไปดูที่เกิดเหตุเนาะว่าเป็นยังไงนะคะ ว่า ไฟไหม้หมดทั้งหลังไม่เหลืออะไรเลยนะคะ เหลือแต่ตัวจริง ๆเลยนะคะ อย่างที่เขาว่า โจรขึ้นบ้าน10 ครั้งยังเหลือบ้านไฟไหม้ครั้งเดียวหมดเลยนะคะ นี่เลยหมดจริง ๆนะคะ ไม่มีอะไร ก็มีหน่วยงานทางรัฐมาช่วยเหลือบ้างแล้วนะคะ ก็จะ รอผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคนะคะ ก็ ท่านใดที่ต้องการร่วมบริจาคก็คอยชมในคลิปเนาะเดี๋ยวแม่ผึ้งจะ ถามหาเลขที่บัญชีช่องทาง เพื่อที่จะมีคนร่วมบริจาคนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกันเลยค่ะกำลังไปบ้านสเกซัมเนาะเป็นเส้นบุรีรัมย์ประโคนชัยนะ เพราะว่าพวกเราลัดมาจากเมืองเลยเนาะ มาทางสวนนกแล้ว หมู่3อยู่ซ้ายมืออยู่ทางลงทวีกิจ หมู่ที่3สแกซัม ไปตรงเลยไปตรงเลย ไปตรงเลยไปตรงเลย อ๋อ อ๋อ มาแล้ว ไปทางนี้แล้วแยกนี้ ไปนี่แล้วแยกนี้ นี่นั่นน่ะเต็นท์นะแมนน่ะ เออ นี่แมน นี่แหละ นี่ไง อ๋อ นี่ไง แม่ผึ้งมาถึงแล้วนะคะ เขาเอานั่นไงรถไถ หนูมาช่วยเด้อพี่เด้อจ้ะ
ครับครับ
ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ
ครับ
จ้ะ เพราะว่ามันเป็นเหตุสุดวิสัยเนาะ ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นเนาะ
ครับ
จ้ะ ก็พี่ชื่ออะไรคะ
สมชายครับ
สมชายนามสกุลอะไร
ศรีใส
สมชายศรีใส
เป็นแฟนพี่ติ๋มนะฮะ
อ๋อ
เป็นพี่ติ๋มรุ่งเรืองจ้ะ
แม่ผึ้งขอเป็นสะพานบุญขอเชิญชวนผู้ที่มีจิตศรัทธาใจบุญใจกุศลนะคะ ร่วมบริจาคให้กับพี่สมชายและก็พี่ติ๋มรุ่งเรืองได้นะคะ ที่เลขที่บัญชี 791-0-46628-5 นะคะ ธนาคารกรุงไทยนะคะ นางติ๋มรุ่งเรืองนะคะ เพื่อที่จะสมทบทุนเพื่อนำเงินมาสร้างบ้านหลังใหม่นะคะ ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะ ร่วมบริจาคกันมาเยอะๆนะคะ ยังไงหนูก็จะช่วยลงทางเพจ Facebook ทาง YouTube
ครับ
จ้ะ เผื่อมีคนเขาเห็นก็จะโอนมาได้ เผื่อมีใครเขาจะช่วยเหลือจ้ะ
ครับก็อยากจะขอเชิญชวนนะครับ พี่น้องทุกคนนะครับ ช่วยกันสมทบทุนนะครับ หรือมีปัจจัยก็ช่วยกับทางครอบครัวของคุณติ๋มรุ่งเรืองนะครับ ที่ประสบไฟไหม้นะครับ เมื่อวันที่ 29 มกราคมนะครับ ก็ขอผู้มีใจบุญใจกุศลนะครับ ร่วมสมทบทุน ร่วมมีปัจจัยอะไรก็ช่วยเหลือกันมาได้ครับ ครับผมครับ
จ้ะ เดี๋ยวดูขอถ่ายรอบๆสักหน่อย
ครับผม
นะคะ นะ เดี๋ยวพาไปดู
นี่เป็นบ้านที่
อู้ นั่นข้าวนี่
ข้าวก็เสียหายข้างบนหมดเลย เพราะว่าแกเข้าไว้อุ้มครึ่ง
อุ้ยพี่
ไว้อุ้มครึ่งค่ะ แล้วทีนี้ไหม้จากตรงนี้ ตรงรถไถเนี่ย ไฟมันขึ้นจาก ไฟมันลัดวงจรจากข้างบนลงมาข้างล่าง แล้วก็ไฟลงมาใส่ไอ้อะไรนะ ฟาง
คือห้ามเข้าเนาะ แต่ดูข้างนอกได้เนาะ
จ้ะ ไม่ดูอ้อมได้ รอบๆได้
เออ แต่ห้ามเข้านั่นแหละ
เพราะว่าตำรวจเขายังไม่มาพิสูจน์หลักฐาน
อู้ย ไหม้หมดเลยพี่น้องเอ้ย เนาะ
ไม่เหลืออะไร
ไม่เหลืออะไรเลยจริงๆแหละ ดูรถไถ รถไถเนาะ แต่ฟางอยู่ตรงนี้นี่ตอนแรก
ฟางอยู่ตรงนี้ตอนแรก แต่ว่าไฟมันร่วงลงมาจากข้างบนตรงบ้านหลังข้างบน แล้วสะเก็ดไฟร่วงใส่ฟางตรงนี้ แล้วมันก็ทำให้เป็นเชื้อไฟอย่างดีเลย
เออดูอะ อุ้ยข้างในเนาะ
จ้ะ
ขนลุกเลยว่ะ
ไฟมันอยู่แต่ข้างบนติดแต่ต้นมะพร้าวติดมะพร้าวตรงนี้ก็ติดสองต้น เกือบลามไปถึง
กอไผ่ทางนู้นเนาะ
ทางนู้นแต่ว่าพอดีไอ้นั่นมาก่อน
ดับเพลิง
ดับเพลิงมาก่อน ดับเพลิงบ้านสวายจีดับเพลิงปอเต็กตึง ดับเพลิงบ้านหลักเขต ไม่เหลือ
ไม่เหลืออะไรจริงๆ
เหลือแต่ชุดเดียว
ชุดติดตัว
ชุดติดตัว ลูกก็ไปโรงเรียนทั้งชุดเล่น นี่รถก็ไปครึ่งหนึ่ง
ดูเนาะอู้บ้านหลังอย่างใหญ่เลยนะนี่
หลังสองชั้นหลังโบราณ60 กว่าปี
อ๋อ ดูเนาะ
บ้านเลขที่107
107
จ้ะ หนูเดินเข้าไปดูทางนั้นเลย อันนั้นห้องครัว
ไม่กล้าไปว่ะเขาให้ไปได้นี่
ไปได้
เขาไม่ห้ามใช่ไหมแต่ไม่ให้เข้าไปข้างใน
ไม่ได้ห้าม
อุ้ยแต่ดีดีที่ว่าไม่ได้ลามมาทางนี้เนาะ
นี่กระจกร้าวหมด
ทางนี้นะโอ้
เพราะว่าลมมันขึ้นข้างบน
ทางนี้ก็อันนั้นเนาะอู้ลมบุ้มบุ้มบุ้มใช่ไหมลม อุ้ยหนูทางนี้กระจกร้าว
เมื่อวานแกเพิ่งได้หม้อวันครั้งแรกที่แกหุงข้าวกินหม้อก็ไปหมด เขามาบริจาคหม้อให้แกก็เลยได้หม้ออันแรก
หมดถึงนู่นถึงนู่นเลยตู้แต่ทั้งหมดเลยเนาะ
ทั้งหมดเลย
หมดทั้งหลังเลยโอ้ดูอะ
ไหม้ตอนวันอาทิตย์เนี่ย
อุ๊ยอันนี้ห้องครัว
ห้องครัวไหม้หมดเลย ข้างล่างไม่ได้เสียหายอะไรเยอะนะ แต่มันไหม้จากข้างบน
ดูอะหม้อแก๊สหม้อหุงข้าวอันนี้เตาแก๊สเนาะ
เตาแก๊สปอเต็กตึงเขาเอาออกให้ได้ทันไม่งั้นก็ระเบิดก็เรียบร้อย ถ้ามันระเบิด
เนาะ สงสารดิ
แกไม่เหลือเลย แม้แต่บัตรประชาชนก็ไม่เหลือ เงินก็ไม่เหลือ ไปหมด โทรศัพท์ก็ไม่มี บัตรATM ที่เขาทำธนาคารที่เขาทำไว้ ไอ้เงินกู้ทองเงินไหนนั่นน่ะ เงินเกษตรน่ะ ก็ไม่มีหมด
หมดเนาะ
หมดทุกอย่าง
ดูข้าว
ข้าวก็ยังไม่เหลือเลย
ยังไหม้ไม่หมดหรอกถ้าเอามันยังมีเหลืออยู่บ้างเลยข้าวอะ
เหลืออยู่ข้างล่าง
เอออยู่ข้างล่างที่ไหม้ไม่หมด
แต่ข้างล่างก็เปียกเพราะตอนนี้ผู้ใหญ่บ้านรอตำรวจมาตรวจพิสูจน์หลักฐานแล้วจะได้เอาข้าวมาตาก เพราะว่ารถดับเพลิงมันดับเยอะมาก
เพราะว่าโอ้ไฟไหม้เนาะ
โอ้ไฟรุนแรงนะที่ฉันส่งคลิปให้แกดูน่ะ
เออ
ส่งรูปให้แกดูพุ่งสูงมากเลยพุ่งจากข้างบนน่ะ
นั่นแหละ
บ้านหลัง
นี่มันนี่ตกร้าวเพราะไฟมันขึ้นข้างบนพี่
ถ้าพัดมาทางนี้ก็ดูหัวจานดาวเทียมนั่นก็ไหม้เลยดิ
จานดาวเทียมก็เสียใช้ไม่ได้
อืม
ให้ช่วยแกก็อยาก แกไม่อยากได้อะไรหรอกแกอยากได้อุปกรณ์สร้างบ้านใหม่เพราะว่าให้พอหาได้อยู่อยากได้สร้างอุปกรณ์สร้างบ้านพวกปูนพวกอะไรน่ะ
โอ้
แกอยากได้พวกนี้
อยากได้แบบ
คืออยากได้บ้านที่อยู่
อันนี้รถใคร
รถแกนั่นแหละ
นี่
เสียหายเหมือนกันจอดไว้
อืม อูจอดอยู่ตรงไหนรถ
จอดอยู่หน้าบ้านนั่น
ตรงหน้าบ้านนี่นะ
เป็นติดซาเล้ง
ก็เสีย อันนี้คือสตาร์ทติดไหมนี่
สตาร์ทติดอยู่แต่
อ๋อแต่ก็เสียเนาะ
เสียหายเยอะ เขาเอาออกมาทัน รถแก ยังไม่เสร็จผ่อนยังไม่เสร็จรถมือสอง
อืม
รถมือสองแกผ่อนยังไม่เสร็จแต่ก็เสียหายเยอะ
อืม
ไม่เหลือ
แต่เอ นุ่มเราเอาหัวทำไมแตกนั่น
หัวเย็บไป3 เข็ม
เออ
โดนพารถไถ
คนเก่งอย่างนั้นแหละ
นี่ รถไถมันพุ่งขึ้นมาอะไรขึ้นมา
อืม
ตอนนี้ก็อาศัยอยู่นี่บ้านพี่สาวแคบอยู่
โอ้ก็อยู่นี่
ไม่มีอะไรเลย อย่างที่ฉันพูดกับแกนั่นแหละแกก็คืออยากได้แบบ ที่อยู่อาศัยของแกน่ะอยาก ช่วยถ้ามีอุปกรณ์พวกปูนพวกหินพวกทรายอะไรมา
ฮะ
แกก็จะได้สร้างบ้านเป็นบ้านอยู่ก่อน
อืม
จะได้ผู้ใหญ่เขาจะได้ดำเนินการในอะไรนะให้ชาวบ้านมาช่วยถ้ามีพวกหินทรายอะไร
เออถ้ามีอุปกรณ์
สังสีก็ไปหมดใช้ไม่ได้
เออหมดเลยเนาะหนู
อยากช่วยหาอย่างนี้แหละ
อืม
พากันช่วยหา
กันก็จะช่วยกันทุบกันรื้อเก็บออกหมดเลย
จ้ะ
แล้วก็พวกข้าวมันก็จะว่าจะเอาไปถวายพระ
ไทยพระเนาะ
ตากแดดตากอะไรดีเก็บออกดีเก็บไปถวายวัด
ตอนนั้นลุงไปไหนคะ
ทำงานอยู่ที่สุรินทร์ทำกรมไฟฟ้า
อ๋อ แต่วันนั้นใครอยู่บ้าน
ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีใครอยู่ปิดบ้าน
ใครอยู่เลย ปิดบ้านเอาไว้เมียแกก็ไปดูวัว
ไม่คือว่าเมียแฟนพี่อยู่บ้านแต่พี่ไปทำงานอยู่สุรินทร์
ครับแฟนผมจะไปเลี้ยงวัวอยู่ทุ่งนาไปกลับไปกลับทุกวันเลย
อ๋อ จ้าจ้า อ๋อพี่ไปกลับทุกวัน
ครับ
อ๋อไม่ได้นอนอยู่นู่น
ไม่ได้
อ๋อ
นอนกลับมาตอนเย็นก็เห็นหมดแล้ว
อืม
มาถึงบ้านค่ำ ทีนี้พวกหลานๆเด็กๆนู่นก็ไปวิ่งเล่าอยู่ทุ่งนานู่นตามภาษาเด็กๆไม่มีใครอยู่บ้านสักคน
จ้ะ เนาะ
ไปไม่ได้แกก็หมดแล้วฉันก็ไม่รู้จะช่วยยังไงกับพี่สาวฉันฉันก็เลยต้องโทรไปหาแกให้แกช่วยอันกิน
อืม อืม
เมือง
บังเอิญวันนั้นไม่ได้อยู่ในบ้าน
ไม่ได้อยู่
โอ้ยถ้าอยู่เนาะนอนหลับเนาะอันนายไม่รู้เรื่องเลยแหละ
เนี่ย สองคนเขาเนี่ยแหละเขาอยู่ด้วยกันตลอด
อืม
แต่ทีนี้ตอนนั้นเขาไปเล่นอยู่ทางนู่นมั้ง
จ้ะ
เล่นอยู่กับป้าเขา
ดีแล้วที่ไอ้นายไม่เป็นอะไร
ต่องานลูกไปติดต่องาน
โอ้อยากดูโทรศัพท์ <laughs>
เออเดี๋ยวค่อยเอาเดี๋ยวพ่ออ้วนมาค่อยเอาลูก
เมื่อวานเนี่ยนมเขาไหม้อ่ะกล่องนมเขาไหม้เขายังลองหากล่องนมเขานี่ในบ้าน
แล้วพ่ออ้วนไม่อยู่ จะพาที่ไหนให้
กระป๋องนมเอานมกล่อง
อืม
เดินไปเล่นขอ
นมกระป๋องนมใส่นมกินอ่ะ
งน้องอุ้มปะ
อืม
อืมไหม้ก่อน
เนาะ ไม่ทุกอย่างเนาะเงินในบ้าน
ครับ
ทุกอย่างเนาะลุงดูข้าวอะไรก็อยู่ในบ้าน
ใช่ กลับมาจากทำงาน
เราก็ไว้ในบ้านเนาะ
เหลือแต่เสื้อผ้าชุดเดียวติดตัวกัน
อืม
ทั้งร้านทั้งลูกทั้งอะไร
อะไรลูก
ดีนะหลานน้อยไม่เป็นอะไรเนาะ
ครับ
อืม ปกติมันจะนอนอยู่ในบ้านไงดูโทรศัพท์เล่นนู่นเล่นนี่กันทีนี้มันวันนั้นไม่รู้เป็นอะไรมันไปเล่นข้างนอกกันไปงั้นก็เซ็ต
อืม
มันเกิดประกายไฟจากข้างบนลงมาใส่ฟางข้างล่าง
ไฟช็อตน่ะ
อืม
ลัดวงจรน่ะ
ก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเนาะ
แล้วไม่มีแบบ safety cut นี่ลุงแบบตัดไฟน่ะ แบบเวลามีสะเก็ดไฟ
มันเป็นไฟรุ่นเก่าหน้าคัดไอ้คัดเอาท์ธรรมดานะ
อ๋อ
ไม่ได้ติดไอ้ safety เหมือนสมัยทุกวันนี้
จ้ะ ของบ้านหนูถ้ามันเป็นช็อตปุ๊บมันตัดเลยตัดเลยมันเด้งเด้งเด้งออก
อันนี้มันเป็นบ้านอยู่มา60 ปีตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายแล้วไง
เอออืม ก็ใช่แหละ
เออเป็นบ้าน
อืม
แต่ก่อนมันต่ำๆทีนี้ผมมาดีดขึ้นแล้วทำชั้นล่างใหม่หมด เปลี่ยนเสาเปลี่ยนอะไรต่อให้มันเป็นบ้านสองชั้นแต่ก่อนเป็นบ้าน ไอ้ชั้นเดียวไอ้ชั้นครึ่งนี่แหละแต่เดินรอดอยู่ใต้ถุนได้ทีนี้
จ้ะ
ก็คือเรา
จ้ะ
ก็เลยดีดขึ้นให้เขามาดีดขึ้นให้ ทำใหม่
จ้ะ ลุงจำเบอร์ได้ไหม
ของเบอร์ติมก็กระดาษนี่โทรศัพท์ผมถือนั่นงานมันก็จะเละละ ของพอใช้งานเราเฉยๆ
เอาเบอร์ติมก็ได้เอาเบอร์นาติมก็ได้พี่ติมก็ได้
เอาพูดมาเลยจ้ะ
ประโยชน์จ้า
090
จ้ะ
237 1040
จ้ะติดต่อเบอร์นี้นะคะจ้ะเป็นเบอร์ของแฟนคุณลุงนะคะ เบอร์ติดต่อได้นะคะเบอร์นี้ก็ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะคะที่อยากจะร่วมบริจาคเงินหรือว่าจะเป็นอิฐหินปูนทรายนะคะเพื่อที่จะมาสร้างบ้านหลังใหม่ให้แก่ครอบครัวที่ประสบภัยเนาะก็เชิญติดต่อมาตามเบอร์โทรนี้เลยนะคะไฟไหม้หมดเลยค่ะไม่เหลืออะไรเลยจริงๆนะแบบบ้านทั้งหลังนี้ไหม้เกรียมไปเลยนะคะรถไถรถยนต์ ข้าวของเครื่องใช้ในบ้านนะคะข้าวเปลือกนั้นมองเห็นนะคะก็ถูกไฟไหม้แต่ก็ พี่แกว่าจะนำไปถวายวัดเนาะจะเอาออกมาตากแต่ตอนนี้ไม่สามารถที่จะเข้าไปภายในบ้านได้นะคะเพราะว่าทาง เจ้าหน้าที่ตำรวจยังไม่ได้มาพิสูจน์หลักฐานไม่อนุญาตให้เข้าไปนะแม่ผึ้งก็มาถ่ายบรรยากาศบริเวณ รอบๆให้เพื่อนๆชมนะคะแม่ผึ้งก็ได้มาดูแล้วนะคะแล้วก็ได้ช่วยเหลือพี่ไปนะคะ ไม่มากเท่าไหร่ก็พอได้ช่วยกันเนาะ ก็เห็นใจเลยค่ะ ไหม้หมดเลยคนเรา โดนอย่างที่เขาว่าขโมยขึ้นบ้าน10 ครั้งไม่เท่าไฟไหม้1 ครั้งเลยนะคะเพื่อนๆนะคะขอเป็นกำลังใจให้พี่ๆนะคะสู้กันต่อไปจ้ะก็ เป็น ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นเนาะ อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้นะคะ ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นจริง ๆ เลยนะคะ โดยเฉพาะไฟไหม้นะคะ ไม่เหลือเลยนะคะ แบบนี้ต้องตั้งต้นชีวิตใหม่เลยนะคะ เริ่มต้นใหม่ทุกอย่างเลยนะ เริ่มตั้งแต่ที่พักอาศัยนะคะ แบบหมดเลยต้องทำใหม่นะคะ แม่ผึ้งขอเป็นกำลังใจให้พี่นะคะ แล้วก็ครอบครัวที่ได้ถูกไฟไหม้บ้านเนาะก็ขอให้สู้ๆนะคะ อีกหน่อยก็คงจะได้สร้างบ้านหลังใหม่ได้เป็นกำลังใจให้นะคะ
ครับขอบคุณครับ
ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะเดี๋ยวแม่ผึ้งจะนำ คลิปไปกระจายเผยแพร่เผื่อที่ว่าจะมีใครช่วยเหลือเนาะอีกแรงหนึ่งอีกทางหนึ่งเนาะให้เขามาช่วยที่นี่จะได้ปลูกบ้านใหม่ได้เร็วๆนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ
ครับ ครับขอบคุณครับ
จ้ะ สวัสดีค่ะ